ท่านที่7นะครับน้าประเทืองนะครับหรือพี่โอดนะครับพรหมอินทร์พร้อมญาติลูกหลานนะครับน้ำหวานส้มตำ รวมมิตรต่างๆนะครับ ท่านที่8เจ๊กีน้องกระแต วันนี้ยังเห็นหน้าน้องกระแตเลย ฮะ อยู่ตรงไหนเอ่ยน้องกระแตปรากฏตัวหน่อย <laughs> นะฮะ จะได้ อาจจะมีแมวมองมั่งในงานนี้นะฮะน้องกระแตปรากฏตัวหน่อย <laughs> นะครับก็ต้อง ขอบคุณนะครับจากไร่บรรเจิดศรีนะครับกาแฟชานมเย็นนะครับ ที่9นะครับ คุณ ชวีนะครับขจรขำนะครับนี่ก็น้ำดื่มกาแฟน้ำหวานนะครับคุณวัฒนา แว่งวันนะฮะ น้ำนะครับนี่ก็เป็นช่างที่ดำเนินการ ทำวัด นะครับแล้วก็อีกท่านนะครับที่นำมาจากเพชรบูรณ์นะครับเป็นท่านผู้ใหญ่ราเมศ ฉิมมานะครับไอศกรีมนะครับ ก็มาร่วมด้วยนะครับก็เป็นทายาทของพี่เพชรนะครับแสนคำ นะครับที่อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันในงานนี้นะครับ จะครบ3รอบแล้วนะครับก็เดินขึ้นตาม ท่านพระอาจารย์ขึ้นมาเลยนะครับ ท่านใดจะเก็บภาพนะตอนขึ้นบันไดนี่แทนภาพที่สวยครับ ตอนขึ้นบันไดที่สวย นะครับ ที่ให้ท่านเดินจับริ้วขบวนให้สวยนั้นนำไปวางที่ โต๊ะด้านหน้าเลยนะครับ
ขึ้นนะครับวางไว้ที่จุดเดิมนะครับ เพื่อถวายปัจจัยนั้น นะครับก็วางไว้ที่จุดเดิมที่ ได้ยินนะครับ